สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องโบราณชาแนลกับโบราณย้อนอดีต โบราณย้อนอดีตในวันนี้จะพาย้อนอดีตกลับไปเมื่อปี 2013 คดีนี้เกิดขึ้นกับหญิงสาวที่เธอมีชื่อว่า Michelle Hadley สำหรับมิเชลเธอเกิดเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปี 1986 ที่แคลิฟอร์เนีย เธอเติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างเคร่งครัด ทุกคนในครอบครัวของเธอเนี่ยค่อนข้างสนิทสนมกันมากๆเลย พ่อและแม่ของเธอเป็นเจ้าของธุรกิจ เธอมีน้องสาวหนึ่งคน ชีวิตในวัยเด็กของมิเชลก็เป็นชีวิตที่เหมือนกับเด็กคนอื่นๆทั่วไป เธอเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนนิสัยดี มีระเบียบวินัย เธอเป็นคนที่ตรงไปตรงมาอีกทั้งเธอยังเป็นดาวเด่นในโรงเรียน ขณะที่เธอเรียนนั้นเธอได้รับทุนการศึกษา และก็ยังทำงานไปด้วย บางครั้งเธอทำงานถึง 70 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เธอเป็นเหมือนเด็กเนิร์ด เธอไม่ชอบปาร์ตี้ เธอไม่ชอบอยู่ในความสนใจ ถ้าคนที่ไม่รู้จักเธอจะมองว่าเธอเนี่ยเข้าหายาก มิเชลเธอก็ได้เรียนจบปริญญาตรีด้านการศึกษายุคกลางเมื่อมิเชลมีอายุ 22 ปี เธอแต่งงานกับชายที่เธอคบหาตั้งแต่เรียนในระดับมัธยมปลาย เธอไม่เคยมีความสัมพันธ์อื่นมาก่อน เขาคือชายคนแรกที่เธอคบหาดูใจแล้วก็แต่งงานด้วย แต่หลังจากการแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยเพียง 4 ปี ทั้งคู่ก็ได้หย่าร้างกัน หลังจากนั้นในปี 2013 มิเชลก็ได้พบกับชายที่มีชื่อว่าเอียน ดีแอส เขามีอายุ 35 ปี เขาทำงานในกองทัพสหรัฐ เขามีตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด เอียนเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักมาก และเขาก็ยังอาศัยอยู่กับแม่ของเขา กระทั่งในปี 2014 ทั้งคู่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน และในเดือนธันวาคมของปีนั่นเอง เอียนได้ทำการขอมิเชลแต่งงานที่ร็อกกี้เฟลเตอร์เวนเตอร์ บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงสีในวันคริสต์มาสมิเชลเธอตอบตกลง มิเชลเธอบอกว่าเธอตกหลุมรักเขาตั้งแต่ครั้งแรก เธอรู้สึกโชคดีมากๆ แต่หลังจากนั้นไม่นานเอียนเขาก็เริ่มเผยตัวตนที่แท้จริงของเขา เขาเริ่มกดดันมิเชล เอียนเขาก็มีความต้องการให้มิเชลเนี่ยแต่งตัวเซ็กซี่ใส่เสื้อผ้าที่รัดรูปแต่งหน้า อีกทั้งเขายังขอให้เธอเนี่ยเจาะสะดืออีกด้วย อีกทั้งเขายังกดดันให้เธอเนี่ยลาออกจากงานที่เธอรัก ให้เธอไปทำงานที่ดิสนีย์แลนด์ในตำแหน่งการตลาด ที่นั่นมีเพื่อนของเอียนเนี่ยทำงานอยู่ มิเชลเธอคิดว่าที่เอียนอยากให้เธอไปทำงานที่นั่นเพราะเขาเนี่ยต้องการให้เธออยู่ในสายตาให้เพื่อนของเขาเนี่ยช่วยดูแลเธอ แต่มันก็มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับมิเชล เอียนเนี่ยเขาเริ่มกดดันเธอให้เธอไปมีเซ็กกับชายคนอื่น ขณะที่เธอมีเซ็กกับชายคนอื่นนั้นน่ะเขาก็ได้นั่งดู มิเชลเนี่ยเธอไม่ชอบ เธอไม่อยากทำในสิ่งนั้น และเธอก็ได้ขู่เขาไปว่า ถ้าเขายังบังคับเธอ ถ้าเขายังไม่เลิกกดดันเธอเนี่ย เธอจะเลิกกับเขาในที่สุดวันวาเลนไทน์ปี 2015 มิเชลเธอเริ่มไม่เหมือนเดิม จากหญิงสาวที่มีความน่ารัก จากหญิงสาวหน้าตาดี เธอเริ่มทรุดโทรม เอียนเนี่ยเขาได้บังคับกดดันเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ให้เธอมีเซ็กกับชายคนอื่น และขณะที่เธอมีเซ็กกับชายคนอื่นนั้นน่ะเขาก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ มิเชลเธอก็ขอให้เอียนเนี่ยลบวิดีโอนั้นไปเถอะ แต่เอียนเขาก็ไม่ยอมลบคลิปนั้น เขาบอกว่าถ้าเธอยังเรื่องมากอยู่ ถ้าเธอยังพูดเซ้าซี้เขาอยู่เนี่ยเขาจะเผยแพร่คลิปนี้แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงไปที่ศีรษะของเธอ มันทำให้ Michelle รู้สึกผิดหวังมากๆ ผิดหวังที่เธอเนี่ยได้ทำเรื่องแบบนั้น ผิดหวังที่เธอเนี่ยเลือกสามีผิด มันทำให้เธอล้มป่วย มันทำให้เธอเนี่ยขยะแขยงตัวเองเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามในปี 2015 Michelle กับเอียนเนี่ยก็ได้ซื้อคอนโดด้วยกัน คอนโดนี้นะคะมีราคาประมาณ 470,000 ดอลลาร์ Michelle เนี่ยเธอก็ได้วางเงินดาวน์ประมาณ 14,400 ดอลลาร์ ซึ่งมันก็เป็นเงินส่วนตัวของเธอ แต่เธอทำเรื่องกู้เนี่ยร่วมกับเอียน แต่หลังจากซื้อคอนโดได้ไม่นานสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มแย่ลง ครั้งหนึ่งพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยขับรถบนทางด่วนแล้วพวกเขาก็ทะเลาะกัน เอียนเนี่ยเขาก็ได้จอดรถบนทางด่วนแล้วเขาก็บอกให้ Michelle เนี่ยลงไปจากรถของเขาได้แล้ว แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่เธอเนี่ยพยายามเลิกกับเขา เขาโกรธเธอมากๆเลย เขาก็ได้จับเธอเนี่ยโยนลงไปบนเตียงนะคะ แล้วก็ตะโกนด่าเธอ ทุกครั้งที่มีปัญหาทุกครั้งที่เธอเนี่ยทะเลาะกับเอียน Michelle จะส่งข้อความหาน้องสาวของเธอบอกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเธอว่าเธอเนี่ยโดนอะไรบ้างให้น้องสาวของเธอฟัง และเธอยังบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยบ้ามากๆ เธอบ้ามากๆที่เธอเนี่ยทนกับการกระทำที่มันแย่ๆของเขา แต่นั่นน่ะสิเธอจะทนทำไม ทั้งๆที่เธอเนี่ยก็แค่ออกมาจากจุดนั้น แต่เธอเลือกที่จะอยู่จุดนั้น เลือกที่จะให้เขาเนี่ยบังคับขู่เข็นเธอ แต่หลังจากนั้นไม่นานความอดทนของเธอเนี่ยก็ได้หมดไป เธอเก็บข้าวของทั้งหมด แล้วเธอเนี่ยก็ไปอยู่กับพ่อแม่ของเธอ เธอกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เข้มแข็งอีกครั้ง ขณะที่ Michelle อยู่บ้านพ่อกับแม่ของเธอเนี่ย เอียนเขาก็ยังอาศัยอยู่ในคอนโดที่ทั้งสองคนเนี่ยกู้ร่วมกัน และขณะนั้นเอง Michelle ก็ยังจ่ายเงินค่าคอนโดคนละครึ่งกับเอียน ทั้งๆที่เธอเนี่ยย้ายออกมาแล้ว ปัญหาเรื่องคอนโดเนี่ยมันคลาคสังมานานมากนัก มันไม่ลงตัวมันแบ่งกันไม่ได้ เธอจึงไปขึ้นศาลอยู่บ่อยครั้งและในวันที่ 10 กันยายน Michelle เธอได้ส่งข้อความขู่เอียน เธอเขียนว่าคุณมีชีวิตอยู่ แต่วิญญาณและจิตใจของคุณไม่ได้อยู่ในร่างของคุณ บาปของคุณมันมีมากนัก รวมถึงสิ่งที่คุณทำกับฉัน ทำกับครอบครัวของฉัน มันเป็นมลทิน ด้วยการกระทำที่ชั่วร้าย บีบบังคับให้ฉันมีเซ็กกับคนอื่น และคุณก็ขาดความรับผิดชอบ คุณมีแต่ความโลภ ความตะกละ แล้วก็ยังมีข้อความอีกฉบับหนึ่งเขียนว่า กฎของพระเจ้าอยู่เหนือกฎหมายทั้งหมด คุณอาจจะพยายามซ่อนตัวอีกไม่นานจุดจบของคุณจะมาถึง เนื้อหาในข้อความที่ Michelle ส่งหาเอียนเนี่ยมันเป็นข้อความเหมือนมาจากหนังสือคัมภีร์อะไรสักอย่าง ที่ผ่านมา Michelle เธอคงทุกข์ทรมานกับการที่เอียนเนี่ยกดดันเธอ เธอไม่มีทางออกสำหรับเรื่องนี้ แม้เธอจะส่งข้อความหาเอียนแต่ว่าภายในใจของเธอเนี่ยเธอยังกลัวเขามากๆ เธอมักจะเจอรถที่คล้ายกับรถของเอียนติดตามเธอ เธอกังวลมากเพราะเอียนเนี่ยเขามีปืน แต่ยังไงชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไป Michelle เธอตัดสินใจลงทะเบียนเรียนปริญญาโทคณะ MBA ที่มหาวิทยาลัยแซบแมน ทางมหาวิทยาลัยก็ได้รู้เรื่องราวต่างๆของเธอ พวกเขาเนี่ยส่งข้อความถึงเอียน เพื่อแจ้งให้เอียนทราบว่าเขาถูกห้ามไม่ให้เข้ามหาวิทยาลัยนี้ เมื่อเอียนเขาได้รับอีเมลจากทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาจึงไปขอคำสั่งศาลเหมือนกันว่าไม่ให้ Michelle เนี่ยเข้าใกล้เขา เขากล่าวหามิเชลว่ามิเชลเนี่ยจะแบล็กเมลเขา เขากล่าวหาว่าเธอติดสุรา เธอดูถูกความเป็นลูกผู้ชายของเขา เขาบอกว่าเวลาที่ทะเลาะกันเนี่ยมิเชลจะออกไปจากบ้าน ออกไปบาร์ไปดื่มสุราไปกับผู้ชายคนอื่นๆ และในที่สุดเดือนมกราคมปี 2016 ทั้งคู่ก็หาข้อตกลงเรื่องคอนโดได้ว่าภายในเดือนมิถุนายนปี 2016 เอียนจะได้ครอบครองคอนโดแต่ต้องจ่ายเงินมิเชล หากเอียนไม่สามารถทำได้ พวกเขาเนี่ยจะต้องขายคอนโดแล้วแบ่งเงินกันคนละครึ่ง หลังจากนั้นทุกอย่างก็จบลงเอียนเนี่ยก็ได้หาเงินมาจ่ายให้มิเชล ในรายงานเนี่ยไม่ได้ระบุยอดว่าจ่ายไปกี่ดอลลาร์ และในเดือนมกราคมปี 2017 เนี่ยเอียนเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าแองเจล่าคอนเนล และในเดือนกุมภาพันธ์ในปีเดียวกันนั่นเอง พวกเขาก็แต่งงานกัน แต่งงานหลังจากที่คบหาดูใจกันเพียง 1 เดือน ไม่นานแองเจล่าก็ได้ตั้งท้องลูกฝาแฝด เอียนและแองเจล่าเนี่ยตื่นเต้นมากๆที่จะได้เป็นพ่อแม่คน เมื่อมิเชลเธอรู้เรื่องนี้เธอไม่พอใจเป็นอย่างมาก เธอเริ่มอิจฉาในความรักของทั้งคู่ เธอเริ่มส่งข้อความขู่แองเจล่าคล้ายๆกับข้อความที่เธอนั้นส่งหาเอียน หนึ่งในข้อความนั้นมีใจความสำคัญว่าตำนานที่อดัมมีภรรยาก่อนอีฟ เธอมีชื่อว่าลลิต แต่ไม่พบสิ่งนี้ในพระคัมภีร์ ตำนานแตกต่างกันออกไปอย่างมาก แต่พวกเขาทั้งหมดเห็นพ้องต้องกันว่าลลิตทิ้งอดัม เพราะเธอไม่ยอมจำนนต่อเขา ตามตำนาน ลลิตเป็นผู้หญิงที่ชั่วร้ายที่ร่วมประเวณีกับซาตาน และสร้างเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้าย จากนั้นเธอก็ได้เขียนเพิ่มเติมว่า คุณไม่ได้สมบูรณ์แบบ คุณคือวันก่อนสำหรับเขา มิเชลคือตัวจริง เนื้อหาในข้อความที่ส่งมาก็จะประมาณนี้ แต่ชื่อผู้ส่งเนี่ยมีชื่อว่าเจสันเลเบิร์น ซึ่งเจสันเขาก็คือแฟนเก่าของเองเจล่านะคะ เองเจล่าเนี่ยเธอก็รู้ว่าที่แท้จริงคนที่ส่งอีเมลมาเนี่ยไม่ใช่เจสันแต่มันคือมิเชล เพราะในเนื้อหาบางส่วนของข้อความเขียนว่าคนที่เอียนรักจริงๆก็คือมิเชล แองเจล่าเธอคิดว่าเจสันเนี่ยจะรู้จักมิเชลได้ยังไง มันค่อนข้างงงว่าใครเป็นคนส่งอีเมลมา ซึ่งคนที่ส่งอีเมลมาจริงๆแล้วก็คือมิเชล แองเจล่าเธอมั่นใจว่าคนที่ส่งข้อความมาเนี่ยไม่ใช่เจสันอย่างแน่นอน เพราะเจสันเนี่ยไม่รู้จักมิเชล คนที่ส่งข้อความมาเนี่ยคือมิเชล เธอมั่นใจอย่างนั้น ส่วนมิเชลเนี่ยเธอได้สร้างบัญชีอีเมลถึง 6 อีเมล เพื่อที่จะส่งข้อความมาหาแองเจล่า แองเจล่าก็ได้ตอบกลับข้อความไปหามิเชลนะคะว่าฉันอยากให้คุณเนี่ยเลิกส่งข้อความมาหาฉันได้แล้ว และอีก 4 วันต่อมามิเชลเนี่ยเธอก็ได้ตอบกลับข้อความของแองเจล่านะคะ โดยมีเนื้อหาว่าฉันหวังว่าพรุ่งนี้คุณจะกลัวความตาย เตรียมให้พร้อมระวังลูกๆของคุณ เราจะขโมยลูกๆของคุณ เอียนเขาหลอกใช้คุณ คุณไม่เห็นหรอว่าเขาหมกมุ่นกับฉัน ฉันเป็นเจ้าหญิงของเขา แต่คุณไม่ใช่ ระวังหลังของคุณเอาไว้ อีกทั้งในข้อความเนี่ยยังมีรูปภาพแนบมา รูปภาพที่แนบมานั้นจะเป็นรูปภาพการทำแท้ง เป็นรูปภาพที่ผู้หญิงท้องเนี่ยถูกทุบตี ซึ่งแองเจล่าเองเธอก็เริ่มกลัวมากๆเลย มันเป็นข้อความข่มขู่ มันเป็นข้อความที่จะขู่ฆ่าเธอ ขู่ฆ่าลูกๆของเธอ ดังนั้นในวันที่ 1 กันยายนปี 2017 แองเจล่าเธอจึงไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เธอบอกว่า Michelle เนี่ยส่งข้อความถึงเธอเป็นเวลามากกว่า 1 สัปดาห์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุกคามชีวิตการแต่งงานของเธอและเอียน ใส่ร้ายสามีของเธอ ใช้บัญชีอีเมลเนี่ยที่แตกต่างกันถึง 6 ฉบับ ตอนนี้เนี่ยเธอเริ่มกลัวมากๆเลย เธอไม่กล้าที่จะออกจากบ้าน เธอต้องลบตัวตนบนโลกออนไลน์ของเธอ เธอเป็นทุกข์มากๆ เธอกลัวมากๆว่าเธอเนี่ยจะถูกทำร้าย จะถูกฆ่า เธอกลัวที่จะสูญเสียลูกๆของเธอ สิ่งเหล่านี้มันส่งผลกระทบต่อการทำงานของเธอ ต่อการดำเนินชีวิตของเธอ และเธอคิดว่า Michelle เนี่ยคงจะไม่หยุดที่จะส่งข้อความมาคุกคามเธอ จากนั้นก็มีคำสั่งศาลสั่งให้ Michelle เนี่ยห้ามส่งข้อความถึงเองเจล่า เมื่อ Michelle เธอรู้เรื่องนี้นะคะ เธอก็ตกใจเป็นอย่างมากเลย ราวกับว่าเธอไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น Michelle เธอบอกว่าเธอได้รับการแจ้งเตือนจาก Google เมื่อสัปดาห์ก่อนว่าอีเมลของเธอเนี่ยถูกปิด และเธอยังบอกต่ออีกว่าเธอได้รับแจ้งเตือนจากอีเมลหลักว่าอีเมลสำรองเนี่ยกำลังถูกใช้งาน เธอได้ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ไซเบอร์ถึง 4 ครั้ง เพื่อพยายามแจ้งว่าอีเมลของเธอเนี่ยถูกแฮ็ก แต่ Michelle เนี่ยเธอก็ไม่ได้รับการตอบกลับแองเจล่าเนี่ยเธอก็ถูก Michelle ราวีเรื่องต่างๆ มากมาย รวมถึงแองเจล่าเนี่ยเธอก็ได้รับอีเมลจากบัญชีหาคู่นะคะที่ถูกสร้างในชื่อของเธอ ใช้รูปของเธอ แล้วก็โพสต์ว่าเธอเนี่ยต้องการมีเซ็ก เธออยากโดนข่มขืน เธอต้องการให้ใครสักคนเนี่ยมาพบเธอขณะที่เธอเดินเล่น ขณะที่เธออยู่ในบ้านให้บุกเข้ามาหาเธอได้เลย ในวันที่ 24 มิถุนายน แองเจล่าโทรหา 911 และบอกว่ามีคนเนี่ยมาบุกในโรงรถของเธอและทำร้ายเธอ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงนะคะทำการตรวจสอบพบว่าแองเจล่าเนี่ยเธอถูกทุบตีที่คอ เสื้อของเธอเนี่ยถูกฉีกขาดศีรษะของเธอกระแทกกับผนัง หลังจากที่แองเจล่าถูกทำร้ายร่างกาย Michelle เนี่ยถูกจับกุมเนื่องจากบัญชีหาคู่เนี่ยที่เธอตั้งในชื่อของแองเจล่ามันมาจากบัญชีอีเมลของ Michelle เนี่ยถูกจำคุก1คืนนะคะ ในคืนนั้นน่ะแองเจล่าไม่ได้รับข้อความอีเมลใดๆ ในวันต่อมาพ่อแม่ของ Michelle วางเงินประกันตัว 10,000 ดอลลาร์ ดังนั้นเนี่ยเธอจึงได้รับการปล่อยตัวเมื่อเธอออกจากคุกแองเจล่าก็เริ่มได้รับข้อความอีกครั้ง และแองเจล่าเองก็ยังได้รับการแจ้งเตือนจากแอปหาคู่ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้ง จากนั้นวันที่ 13 กรกฎาคมแองเจล่าเธอโทรหา 911 อีกครั้ง เธอบอกว่าเธอเห็นชายคนนึงเนี่ยเดินอยู่แถวๆคอนโดของเธอ เธอกลัวว่าเธอเนี่ยจะถูกทำร้ายอีกครั้งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงคอนโดของเธอนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปคุยกับชายคนนั้น ดังนั้นวันที่ 14 กรกฎาคม Michelle เธอถูกจับอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้หากจะประกันตัวเธอเนี่ยต้องใช้เงินถึง 1 ล้านดอลลาร์ พ่อแม่ของ Michelle เนี่ยไม่สามารถจ่ายเงินค่าประกันตัวเธอได้ พ่อแม่ของเธอบอกว่าจะหาทนายที่ดีที่สุดให้เธอ Michelle นะคะจึงต้องอยู่ในคุกเนี่ยประมาณ 2-3 เดือน แต่แล้วก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น เอียนเนี่ยเขาได้ไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็บอกว่าคนที่ส่งข้อความไปหาแองเจล่าเนี่ยไม่ใช่ Michelle แต่เป็นแองเจล่าเองที่เธอสร้างบัญชีมากมาย แล้วก็ส่งข้อความหาตัวเอง อีกทั้งอีเมลหาคู่ที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นน่ะก็มาจากฝีมือของแองเจล่าดังนั้นย้อนกลับไปในฤดูใบไม้ผลิปี 2016 แองเจล่าเคยท้องมาแล้วครั้งหนึ่ง ก่อนที่เธอเนี่ยจะท้องลูกฝาแฝดกับเอียน เธอบอกว่าเธอแท้งลูกครั้งก่อนเป็นเพราะพฤติกรรมของ Michelle ที่คุกคามเธอ แต่เอียนบอกว่านี่ไม่เป็นความจริง เธอไม่เคยแท้งลูกที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่เธอเนี่ยทำแท้งเพราะเธอไม่รู้ว่าใครคือพ่อของเด็กในท้อง การตั้งท้องลูกฝาแฝดของเธอเนี่ยที่เธอบอกว่าเธอตั้งท้องอยู่ มันก็ไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นเพียงเรื่องโกหกที่เธอเนี่ยสร้างขึ้นมา เมื่อเอียนเขารู้เรื่องนี้ เขารู้เรื่องทั้งหมดที่เธอโกหกเขา เขาจึงทิ้งเธอไป ย้อนกลับมานะคะที่บอกว่าอีเมลนึงเนี่ยถูกส่งมาจากเจสัน จริงๆแล้วเองเจล่าและเจสันเนี่ยเขาเคยเป็นแฟนกันเคยไปออกเดทกันในปี 2014 พวกเขาเนี่ยพบกันที่บาร์ทั้งเองเจล่าแล้วก็เจสันเนี่ยมีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกัน เจสันเขาเป็นตำรวจทางหลวง หลังจากที่พวกเขาออกเดทกันได้ไม่นานเองเจล่าก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเธอเป็นมะเร็งปากมดลูก และเธอยังบอกเจสันว่าความเป็นอยู่ของเธอสภาพร่างกายของเธอจิตใจของเธอเนี่ยมันแย่มากๆเจสันนะคะด้วยความที่เขารักแล้วก็สงสารเองเจล่าเขาจึงรับเองเจล่าเนี่ยมาอยู่ด้วย แล้วเธอเนี่ยก็เริ่มทำคีโมขณะนั้นเองแองเจล่าเนี่ยเธอเริ่มทรุดโทรมากๆ เธอไม่มีเรี่ยวแรง มันเป็นเรื่องยากสำหรับเจสันในตอนนั้นมากๆ เพราะเขามีลูกชายหนึ่งคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ดังนั้นเจสันต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อหาเงินมาดูแองเจล่าและลูกชายของเขา และเวลาที่แองเจล่าเนี่ยเธอไปทำคีโม เจสันไม่สามารถไปด้วย เพราะเขาเนี่ยต้องทำงาน แต่แองเจล่าเธอบอกว่าโอเค ไม่เป็นไร เธอสามารถไปได้ เธอไปเองได้ เธอไม่เคยขอให้เจสันเนี่ยไปส่งหรือไปรับเธอแองเจล่าเธอจะไปทำคีโมด้วยตัวของตัวเอง เมื่อเธอไปถึงเธอก็จะส่งรูปให้เจสันดูว่าเธอเนี่ยถึงโรงพยาบาลแล้วนะ เธอกำลังทำคีโมอยู่นะ การทำคีโมเนี่ยมันทำให้ผมของเองเจล่าเนี่ยร่วง เธอตัดสินใจโกนผมทั้งหมดแล้วก็สวมหมวกไหมพรม เจสันเขาบอกว่าขณะที่เขาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับแองเจล่า แองเจล่าจะเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงโมโหร้าย เจสันเนี่ยเขาเริ่มกังวลและเขาคิดว่าแองเจล่าเนี่ยเธอป่วยเป็นมะเร็งจริง ๆ หรือเปล่า เพราะบางครั้งแองเจล่าจะดื่มสุรา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผิดปกติสำหรับคนที่ป่วย เขายังสังเกตผมของเธอว่าผมเนี่ยมันเหมือนถูกโกน ถ้าเป็นผมที่ทำคีโมเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้ ดังนั้นเจสันเขาจึงขอให้เพื่อนคนหนึ่งของเขาเนี่ยคอยเฝ้าดูแองเจล่า และเพื่อนของเจสันคนนั้นบอกว่าแองเจล่าเนี่ยเธอไม่ได้ไปไหน เธอไม่ได้ออกจากบ้าน ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอบอกเจสันว่าเธอจะไปทำคีโม เจสันเขาก็ได้ตัดสินใจเข้า Google แล้วก็ search หาว่าคนที่เป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยผมจะงอกขึ้นมาใหม่เร็วไหมสามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้หรือเปล่า และเมื่อเจสันเขาเปิดเข้าไปใน Google เขาก็พบกับรูปภาพที่แองเจล่าเนี่ยเคยส่งให้เขาตอนนี้เจสันเขารู้แล้วว่าเองเจล่าเนี่ยไม่ได้เป็นมะเร็งปากมดลูก ที่เธอทำทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าเธอเนี่ยกำลังโกหก เมื่อเจสันเขารู้ว่าเองเจล่าเนี่ยโกหกเขาเขารู้ว่าเองเจล่าเนี่ยไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อเขา เขาจึงทิ้งเองเจล่า เมื่อขุดคุ้ยประวัติของเองเจล่าพบว่าเธอเนี่ยเป็นคนขี้โกหก เธอโกหกคนอื่นๆมากมาย เธอโกหกว่าเธอเนี่ยเป็นทนาย แต่จริงๆแล้วเธอไม่ได้เป็นทนาย เธอเป็นแค่ผู้ช่วยทนาย ขอย้อนกลับไปในวันที่ 24 มิถุนายนที่แองเจล่าเนี่ยโทรหา 911 แล้วเธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายในโรงรถของเธอ ตำรวจนะคะก็ได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าไม่มีใครอยู่บริเวณนั้น ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เธอไม่ได้โดนทำร้ายร่างกาย แต่คาดว่าเธอนี่แหละน่าจะทำร้ายร่างกายตัวเอง ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เริ่มตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแองเจล่า ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยควรจะทำเรื่องนี้ตั้งแต่ทีแรก เพราะอย่างที่บอกไป Michelle เนี่ยเธอติดคุกครั้งแรกเนี่ยคือ 1 วัน ครั้งที่ 2 ที่เธอติดคุกเนี่ยก็คือ 3 เดือน ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือก่อนที่ Michelle เนี่ยจะถูกจับกุมตัวครั้งที่ 2แองเจล่าเธอได้รับข้อความเนี่ยที่เป็นข้อความคุกคาม 21 ฉบับ เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่ามันเป็นข้อความที่ส่งมาจากคอนโดที่แองเจล่าเนี่ยอาศัยอยู่ เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบพบว่าแองเจล่านี่แหละคือคนที่ส่งข้อความหาตัวเอง ข้อความทั้งหมดเนี่ยมันถูกส่งมาจากแองเจล่าจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการสอบปากคำแองเจล่าและไปตรวจสอบบริเวณภายในคอนโดที่เธออาศัยอยู่ ในวันที่ 17 ตุลาคมปี 2019 แองเจล่าถูกจับกุมและถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานใส่ร้ายผู้อื่นทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย เธอถูกตัดสินจำคุก 5 ปี อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่า Michelle เนี่ยถูกตัดสินจำคุก 3 เดือน หลังจากที่เธอเนี่ยออกมาจากคุกนะคะ เธอก็ได้เรียนต่อ เธอได้ทำงานในบริษัทที่ดี เธอย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์ก อีกทั้ง Michelle เนี่ยเธอยังได้ฟ้องกรมตำรวจและอดีตสามีของเธอนะคะก็คือเอียนโดยกล่าวหาว่าในตอนแรกเนี่ยที่เจ้าหน้าที่เพิกเฉยต่อหลักฐานกองโตที่เห็นได้ชัดว่าเอียนและแองเจล่าเนี่ยใส่ร้ายเธอ แต่ในรายงานก็ไม่ได้ระบุนะคะว่าเรื่องนี้เรื่องที่เธอฟ้องตำรวจแล้วก็ฟ้องเอียนเนี่ยมีผลอย่างไร ซึ่งก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคดีของ Michelle เนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ที่เธอนั้นโดนใส่ร้าย เธอติดคุกครั้งแรกเนี่ยเป็นเวลา 1 คืน ครั้งที่2เนี่ยเป็นเวลา 3 เดือน ซึ่งเธอเองเนี่ยก็หมดความศรัทธาในกระบวนการยุติธรรม และเธอก็ยังเชื่อว่าเอียนเนี่ยน่าจะมีส่วนร่วมในการใส่ร้ายเธอครั้งนี้ เพราะแองเจล่าเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าเธอเนี่ยคือ Michelle ถ้าไม่ได้ข้อมูลมาจากเอียน และเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ